MU 4902 โอ้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พามาดูครับ รถไถแทรกเตอร์ครับ ค่าย KUBOTA นะครับ รุ่น MU 4902 ครับ ไถนาพรวนดินครับ กลบตอฟาง ด้วยผาน 3 ครับ เป็นดินลูกรังครับ ปนดินทราย โอ้ ผาน 3 ผาน 3 บ่ ใบจักนิ้วนะ
ครับ
ผาน 3 ใบจักนิ้ว 26 บ่
ครับ
26 นิ้ว
ครับ
โอ้ ผานใหญ่เนาะ
ครับ เพราะว่าตอเฟียงมันหนา
โอ้
คันเอาผานน้อยบ่ลง
แม่นบ่
ครับ ผานน้อยมันจะบ่ลงเลย
แม่นบ่
มันจะค้างครับ
โอ้ ตอฟางหนาๆ เลยเนาะ
ครับ ตอฟางมันหนา แต่เขาต้องการจะผานนี่นะ
เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
สปริงตัวนั้นไม่ใส่หรอ
บ่ใส่ครับ
ปล่อยเลย
เพราะว่าปล่อยเลย เพราะว่ามันสิได้อันเก็บแจได้
โอ้
อันเอาสปริงใส่เก็บแจบ่ได้
มันเข้าได้สุด
ครับ
สุดคันนาเนาะ
ครับ
เอาผานหน้าคือเป็นผานแบบนี้
ผานหน้าแต่งเอาครับ
เอาของมัน มันบ่มีบ่ บ่ได้ซื้อ
ซื้อครับ
โอ้
มันใหญ่โพด
มันใหญ่โพด
ครับ ของมันมาจากเลย ออกมาจากล้ออีก 10 เซน
โอ้ อันนี้เป็นผานเก่าบ่
เป็นผานเก่าครับ
ของรุ่นใด
อันเฮ็ดเอาครับ
เฮ็ดเอาบ่
ครับ เฮ็ดเอา
เพราะว่า โอ้ มันดีกว่ากันบ่
ครับ
มันดีกว่ากันบ่
มันอันเบาดี
มันเบาดี
มันอันโค้งได้นะครับ
โอ้
การผานของมันมันจะกินคันนาเนี่ย
โอ้ เวลาเขาเลี้ยวเนาะ
ครับ เวลาเขาอันไถไปเนี่ยผานตัวนี้มันจะส่วนคันนาไปเบิดเลย
โอ้ อันนี้เฮ็ดเองเนาะ ออกแบบเอง โอ้ บ่ต้องถอดเลยแบบนี้เนาะ
ครับ
โอ้
คือลงอัดคันนาเรียบร้อย
โอ้ ไอเดียแน่นอนนะวะ
ครับ
เฮ็ดเอาเนาะ
ครับ เฮ็ดเอาครับ
โอ้ คันนี้ 49 แรงม้าบ่นี่
ครับ
เพิ่งออกมาเนาะ
ครับ เพิ่งออกมาครับ
ได้จักเดือนแล้วครับนี่
บ้านคนทั้งหมดเยอะ
โอ้ ดาวน์มาเท่าไหร่ครับ
ดาวน์ประมาณ 200,000 กว่าบาท
ดาวน์ 200,000 เนาะ
เป็นอยากซอยเอาซอยหยังนะ
อ๋อ KUBOTA ซอยดาวน์ ครับผม โอเค โอ้ เข้าดีเนาะ
ครับ เพราะว่าอันนี้คือ อันมันวางลงได้หลายอีก
เออ
มันหินนี่ก็เข้านะ
โอ้ นี่เหล็กถ่วงนำตัวนี้
ครับ
เท่าไหร่นี่ 400 บ่ 400
ร้อยกว่า
ก้อนละ 100 ได้บ่
ผมว่า
บ่ฮอด
ประมาณละ 50
ก้อนละ 50 เนาะ
ครับ
ประมาณ 200 กิโลเท่านั้น
แต่ว่ามีหลายท่อนเนี่ย
หลายท่อนบ่
มันมีห้าท่อน ท่อนนี้ตกไปหลายโลอยู่นะ
โอ้
มันมีห้าท่อนครับ อันนี้มันเป็นสี่ท่อน อันนี้ห้าท่อน
อ๋อ
อันนี้ห้า
อันนี้ท่อนที่ห้า
ครับ ท่อนที่ห้า
โอ้ เอา ห้าท่อนเนาะ เอา ไถโชว์ดู พ่ออยู่บ้านไหนอ่ะ
ครับ
บ้านไหน อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านใหม่เนี่ยครับ
บ้านใหม่เนาะ
ครับ
ชื่อหยังครับ
ชื่อโยครับ
ชื่อยูเนาะ
โยครับ
โยเนาะ โอเคครับ เอา
มารับจ้างเพิ่น
มารับจ้างเพิ่น ไร่เท่าไหร่นี่
ไร่ละ 350
350 นะ ผานสาม
ครับ
เอาเลยครับ เอามาดูครับ KUBOTA MU 4902 ครับ ไถนาด้วยผานสามครับ ใบ 26 นิ้ว กบตอฟางแล้วนะ โอ้ สุดยอด โอ้ เข้าดีแต่ว่า ดูครับ ฟางหนาๆ ครับนี่ รถใหม่ครับ รถใหม่ ดาวน์มา 200,000 ครับคันนี้ สุดจัดเลย ผานสามนี่ ใบ 26 ครับ ใบใหญ่ สปริงคลัตช์ท้ายก็ไม่ใส่นะครับ <laughs> ถอดออกเลย โอ้ เจอลูกรัง ดูครับ โอ้ ตรงนี้ลูกรังครับ ต้องซ้ำครับ ซ้ำรอยเดิม อ้าว บ่ซ้ำบ่ อ๋อ เก็บมุมครับ ไหนไหน โอ้ โอ้ เก็บมุมได้ดีเนาะ มันเข้าได้สุดดีอ่ะ
อาศัยว่าเก็บแกนี่แหละครับ
ดูครับดู
ใส่สปริงเก็บแกพอได้
โอ้ นี่ครับ ไม่ใส่สปริงครับ ปล่อยเลย สปริงคลัตช์ท้ายครับ อันนี้ไม่ใส่ครับ นั่นบ่สปริงคัดท้ายอ่ะ นั่นน่ะสปริงคัดท้ายบ่น่ะ
นะครับ
สปริงคัดท้ายบ่
ตัวไหนครับ
นั่นน่ะสปริงอ่ะ
สปริงนี่ครับ
โอ้
เพราะว่าเอาไว้ทานไถให้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ไถหน้าเขาออก
โอ้เอา ถอดสปริงคัดท้ายออกครับ ถ้าไถ ไร่สวนยางก็ใส่สปริงครับ อันนี้อาศัยว่าถอดออกแล้วอาศัยว่า เก็บมุมได้ดีครับ ไถเก็บมุมได้ดีครับ ไถด้วยผาน3ครับ กบตอฟางครับ ไร่ละ350ดูครับ โอ้ ฐานใหญ่ครับ <laughs> แบบนี้ไถดีครับกบตอฟาง สุดๆเลย โอ้ เจอหักไหม สวยครับ MU49 ครั้งแรกเลยนะครับที่มาถ่าย สุดจัดเลย ส่วนทรงก็ค่อนข้างใหญ่ดีครับ รุ่นใหม่ครับ โอ้ ไถเขาดีนะวะ ฟังหนาๆนี่เขาจึกเขาจึกเลย โอ้ โอ้ ป๋าโยบ้านใหม่ เซกาครับ โอ้ ฟางหนาๆ นี่เอาบ่อยู่เลย เข้าดีขนาดครับ เอาอยู่ครับ ฟางหนาๆ หญ้าเยอะๆ นี่ ใส่ผาน 3 นี่เอาอยู่เลย ใบใหญ่ด้วยครับ อ่ะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปแรกครับกับ MU4902 ครับ มาเจอกันคลิปหน้าครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ